ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชาติการ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพิษณุโลก บุคลากรกศน.อำเภอชาติการ ประกอบด้วย นางพรสวรรค์กันตรง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชาติการ ครูผู้ช่วย 1 คน ครูอาสาจำนวน 3 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 6 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน รายงานผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ไตรมาส 1 2 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชาติการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน รายงานสรุปจำนวนนักศึกษาลงทะเบียนและเข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวนนักศึกษาลงทะเบียนทั้ง 3 ระดับ 367 คน เข้าสอบ 301 คน จำนวนผู้มาสอบคิดเป็น 82.01% การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชาติการ ได้ดำเนินการดังนี้ 1. กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ชั้นเรียนวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพได้ดำเนินการหลักสูตร การทอผ้ามัดหมี่ ช่างตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จ กลุ่มสนใจได้ดำเนินการหลักสูตร การทำไข่เค็มกะทิ การทำน้ำพริกกากหมู การทำน้ำพริกแกงเผ็ด และการทำสายคล้องแมส 2. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผู้สูงอายุไทยปลอดภัยจากโควิด-19 3. การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืน 4. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการ กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.อำเภอชาติตระการ ในพื้นที่อำเภอชาติตระการทั้งหมด 6 ตำบล จำนวนทั้งสิ้น 69 คน โดยข้อมูลที่ได้จากการลงสำรวจพื้นที่พบว่า เสียชีวิต 4 คน ไม่อยู่ในพื้นที่ 11 คน ไม่พบความพิการ 2 คน และมีความต้องการช่วยเหลือด้านอื่น ดังต่อไปนี้ 1. เงินทุนในการประกอบอาชีพ 2. ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย 3. เครื่องอุปโภคบริโภค
มีการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยสถานศึกษา MOE Safety Center และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัย กศน.อำเภอชาติตระการ
โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอชาติตระการ ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่อำเภอยิ้ม และในรูปแบบออนไลน์ ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ ชาติการ e-learning แฟนเพจ Facebook ห้องสมุดอำเภอชาติตระการ และกศน.ตำบล เป็นต้น